ย่านอนหลับแล้ว หลับตาแล้ว ว่าไงคะนาย จ๊ะ ยังเลย เอาของแดงมาแล้วก็ของบ้านเตี้ย5 โลก็ได้มาหน่อย จ้ะเพราะว่าหนูไม่มีสัญญาณมันโทรหาวันไม่ได้อ่ะ วัน เอามาเลย อ่ะจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ อ่ะแม่ตังให้ อ่ะอ่ะอ่ะพ่ออ่ะ อ่ะ
คือหลาน
แตะยาแล้ว แล้วยาไปไหนอะลูก ถังยาไว้ในนั้นแล้ว
วันนะ7 วันต้องดูให้ดี ทำอย่างนี้นะถ้าหากว่าไม่ผิดก็เป็นมาตรฐานนะวันต่อวันต้องเช็ดนะ ยาใครว่าอะไร ตาม
ขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงและขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาฟังการสวดอภิธรรมศพของคุณแม่ทองอยู่คืนนี้เป็นคืน แรกนะครับ และบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควร และจะขอเรียนเชิญตัวแทนแขกผู้มีเกียรติ และท่านที่สองขอเรียนเชิญ ศูนย์ ฝึกอบรมบ้านกรุณาจุดเทียนธูปที่บูชาพระอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ครับ ขอเรียนเชิญครับจุดเทียนธูปที่บูชาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ครับ คุณอาประชุมครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่ผมถามแล้วนะไม่ได้ถามนะ
ไม่คนจบคนหนึ่งแล้วถามคนหนึ่งไม่รู้ขอโทษค่ะอาขอโทษ
ทีนี้มัน ก็ไม่รู้ว่าใครใครไม่รู้ยังไงไม่รู้จัก
ไม่เขาไม่เป็นคนบังคับอะค่ะ
ผมหนังสือก็เก่งอยู่แล้วด้วย จบแค่ป.4 แต่ความทะเยอทะยานสูง และท่านที่สามขอเรียนเชิญคุณอาเกตน้อยสิริครับ จุดเทียนธูปณที่ตั้งหีบศพครับ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ พรหมาจโลกาธิ
แม่ก็น่าจะเป็น พี่สาวน้องสาวน้องสาวแม่
และท่านที่สองขอเชิญคุณแม่กัญญาน้ำใจ นาวีครับ คุณแม่กัญญาน้ำใจนาวีจุดเทียนธูปที่ตั้งหีบศพครับ
อาหาร
คุณธิดา เกิ สะใภ้ของคุณแม่ทองอยู่เดี๋ยวเวลาสักนิดหนึ่งมาทอดผ้าบางสกุล มาจับไม้จับมือใครก็ได้มาไหม พร้อมแล้วผมขออนุญาตนำเพื่อความพร้อมเพรียงนิดหนึ่งนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา เชิญวางผ้าภูสายโยงครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข
พร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญประเคนได้ครับ1 2 3ประเคนสาธุเอาหินมาด้านหลังเพื่อกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับคุณทองอยู่ นิลอัมพรผู้ที่ไวชนนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอเตติเมอากาสิเมยะ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ การสวดพิธรรมศพของคุณทองอยู่นิลอัมพรผู้ที่ไว้ชนคืนนี้ก็เป็นคืนที่ 1นะครับบุตรธิดาเขยสะใภ้หลานๆต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาฟังการสวดพิธรรมศพของคุณแม่ทองอยู่นะครับ และท่านอย่าเพิ่งรีบกลับเชิญรับทานอาหารด้านหลังทางเจ้าภาพได้จัดวางไว้อาหารวางไว้ให้ที่ตามโต๊ะนะครับท่านจะ รับทานอาหารเสร็จแล้วจะเดินทางกลับ
ไปด้วยกันนะ